สนับสนุนโดย ชัวร์ชัวร์ฉีดตรงไหนใหญ่ตรงนั้นต้องชัวร์ชัวร์
และ M2 หยุดการร่วงของดอกและผล ขยายสะโพกในสับปะรด ต้อง M2 ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากแม็กซาโก้
กลับเข้ามาค่ะคุณผู้ชมค่ะสู่ช่วงที่
ครับ
3 ของรายการแล้วนะคะ ก็เป็นช่วงสุดท้ายของรายการแล้วค่ะ
อืม ครับ
ในช่วงนี้นะคะดิเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนนั้นนะคะ ก็อยากจะรู้ว่าวิธีการดูเหรียญนะคะพญาเต่าของหลวงปู่หลิวนั้น
อืม ครับ
วิธีการดูยังไง
อืม
จุดซื้อขายมันอยู่ตรงไหน
ครับ
นะคะแต่นะคะถ้าเกิดหลายคนอยากจะดูละเอียดให้มากยิ่งขึ้น
ต้องมาอบรมกับเราอ่า
หนูแนะนำนะให้คุณผู้ชมเนี่ยมาอบรมกันดีกว่านะคะเพราะว่าเราจะเปิดอบรมกันค่ะในเร็วๆนี้อย่างแน่นอนนะคะเพียงแค่คุณโทรเข้าไปลงรายชื่อไว้กับเบอร์ของคุณรพัฒน์นะคะคุณก็สามารถที่จะไปลงรายชื่อไว้ก่อนได้แต่ถ้าเกิดคุณบอกว่าอ๋อดูในรายการก็โอเคแล้วเข้าใจแล้วอันนี้เราก็ไม่ว่าเพราะว่า
ครับ อืม ครับ อืม มา
เราอยู่ที่สมัครความสมัครใจคุณ
อยู่ที่ความสมัครใจครับเพราะว่า
ใช่ค่ะ
อยากรู้โดยละเอียดอยากรู้ลึกจริงๆเนี่ยมาอบรมกับเราครับ
ค่ะ
ในรายการเนี่ยเราบอกพอเป็นสังเขปได้แต่คุณต้องจดจำเอาเอง
ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะอ่ะ ไปดีกว่าค่ะอาจารย์คะวันนี้
ครับ
พญาเต่า
อืม
ปีเลยนะคะเหรียญพญาเต่า
2516
ปี16
อืม
อ่ะอันนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกของท่าน
เดี๋ยวรุ่นแรกเต่ารุ่นแรก
ทำไมจะต้องเป็นพญาเต่าคะอาจารย์ที่ฟังมาทั้งหมดยังไม่รู้เลยว่าเอ๊ะพญาเต่าอยู่ในช่วงไหน
พญาเขาเรียกพญาเต่าเรือน
ค่ะ
เต่าเนี่ยเป็นสัตว์มงคลสมัยก่อนเนี่ยคุณทิพย์เคยเห็นตามบ้านเก่าไหม คนสมัยก่อนเขาจะเอากระดองเต่ามาลงอักขระเลขยันต์ลงหัวใจ พญาเต่าเนี่ยลงหัวใจพญาเต่าเรือน แล้วก็ลงยันเกาะเพชรไว้เพราะพวกนี้เนี่ย
อืม
กระดองเต่าเนี่ยเขาเชื่อว่ากันภัยกันไฟกันได้หลายๆสิ่งกันสิ่งอัปมงคลกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คนโบราณมักจะชอบเอากระดองเต่าที่ตายแล้วตายเองนะเต่าที่ตายเองไม่ใช่ว่าไปฆ่ามันให้ตายแล้วเอากระดองมันมาไม่ได้
อืมค่ะ อืม ต้องตายเอง
อย่างนั้น ใช่ครับเขาถือเคล็ดโบราณว่าต้องตายเอง
อืม
เต่าเนี่ยอดีตชาติ เคยเป็นพระโพธิสัตว์
อ๋อ
นะเป็นชาติภูมิหนึ่งของพระพุทธเจ้าเหมือนกันพญาเต่าเรือนเนี่ยเพราะว่าเล่ากันว่าสมัยก่อนมีเต่าตัวใหญ่เท่าเรือนก็คือเท่าบ้านเนี่ย
ค่ะ
ตัวเท่าบ้านอยู่บนเกาะแล้วบังเอิญมันมีพายุเนี่ยมีเรือสำเภาไปแล้วล่มแล้วก็ไปติดเกาะอยู่ มีแต่น้ำจืดกินไป มีน้ำตกมีอะไรเงี้ยไปดื่มน้ำจืดกินแต่ไม่มีเนื้อไม่มีอะไรให้กินเลย
อืม
ก็ตั้งใจว่าจะฆ่าเต่า
อืม
ทีนี้เต่าเนี่ยเป็นพระโพธิสัตว์อยู่แล้ว
ค่ะ
ก็รู้สึกถึงสิ่งนั้นอยู่แล้วเอ๊ะ ชาวบ้านเขาลำบาก ก็เลย กลิ้งตัวจากภูเขาเนี่ยกลิ้งลงมา มาสู่ตีนเขาเนี่ยแล้วก็ตาย ให้คนได้กินเนื้อได้ดื่มเลือด
อืม อืม
เพื่อที่จะมีชีวิตรอดส่วนกระดองเต่าเนี่ยก็ใหญ่เท่าเรือน ก็นำเป็นเรือกลับไปบ้านได้
โอ้ย
อันนี้มันเป็นเรื่องเล่านะชาติภูมิหนึ่งของ
คือแบบ เสียสละใช่ไหม
พระพุทธเจ้า ใช่ทีนี้มาพูดถึงเต่าของหลวงพ่อหลิวเนี่ย
อ่า
จริงๆเต่าหลวงพ่อหลิวได้ดูไม่ยากครับเพราะว่า หน้าหลังมีบล็อกเดียว
อ๋อ
หน้าหลังมีบล็อกเดียวครับแต่ว่า
หมายถึงอะไรอาจารย์หน้าหลังมีบล็อกเดียว
ก็คือบล็อกด้านหน้ากับบล็อกด้านหลังเนี่ยไม่มีแยกบล็อก A บล็อก B บล็อกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ โอเคโอเคค่ะ
จะไปแยกกันที่ตัวตัดตัวตัดมี3ตัวเพราะว่าน่าจะสร้างจำนวนเยอะพอสมควรเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
เผลอๆน่าจะถึงหมื่นเหรียญเพิ่งต้องใช้ตัวตัดหลายตัว นะเหรียญรุ่นนี้เนี่ยประกอบด้วยเนื้อทองแดง เนื้อนวะโลหะ
อืม
มูลค่าเนี่ยทองแดงเดี๋ยวนี้ก็ 7-8 หมื่นแสนโดยเฉพาะองค์สวยแชมป์ ส่วน นวะโลหะก็ 200,000 ได้
ค่ะ
นะ จุดพิจารณาครับไม่ยากเลยเหรียญรุ่นนี้เนี่ยด้านหน้าจะเป็นรูปพระสังกัจจายแล้วก็จะบรรจุเขาเรียกว่า คาถาพญาเรือนเต่าเนี่ย รอบๆองค์พระสังกัจจายสังกัจจายเนี่ยแกะได้สวยสดงดงามพื้นตึงแต่ว่าเหรียญเนี่ยจะเป็นหลังเต่าเลยก็คือจะนูน
ค่ะ
เหรียญจะนูนขึ้นมาอย่างนี้ แล้วด้านหลังจะเรียบ ตัวตัดแล้วห้ามเว้าห้ามอะไรอย่างนี้เหรียญรุ่นนี้ ถ้าเป็นเต่าตัวผู้
อืม
เต่าตัวผู้ให้มาดู ด้านหลังหงายหลังเหรียญมาดูเนี่ย ฟึบเขาจะมีเดือย บริเวณ หางเต่าใช่ไหมแล้วก็ข้างสองฝั่งด้านล่าง จะมีเดือยโผล่มาสองเดือย
ค่ะ
อันนี้เขาเรียกตัวผู้
อ๋อ
แต่ถ้ามีเดือยเดียว กระเทย
ฮะ
เขาเรียกกระเทยก็มีไข่ใบเดียวไงเขาเรียกกระเทยถ้ามีสองถ้ามีไข่สองใบอันนี้
อัน นี้ อันนี้อาจารย์พูดจริงใช่ไหมเนี่ย
จริงๆอันนี้เป็นคำจำกัดความ
ในวงการพระ
เฉพาะรุ่นนี้
อ๋อ
ถ้าตัวผู้จะมีสองเดือย
สองเดือย
หรือว่ามีไข่สองใบ
อ่า
แต่ถ้าเป็น ไข่ใบเดียวก็เป็นกระเทยแต่ถ้าไม่มีก็คือตัวเมีย
แล้ว อ๋อที่อาจารย์บอกว่าถึงมีตัวตัดสามตัวอย่างนี้เหรอ
ใช่มีตัวตัด3ตัวมีตัวผู้ตัวเมียกระเทย
อ๋อ อ๋อ
หน้าหลังเหมือนกันครับเหรียญรุ่นนี้ตีด้วยสวยไม่มีครับไม่มี
แล้วมีเพศอื่นอีกไหม อ๋อไม่มีแล้วนะ
ตีด้วยสวยสดงดงาม
ค่ะ
คมพื้นผิวตึง
อืม
สังเกตบริเวณด้านหลังเนี่ย ด้านบนขาเต่าเนี่ยขาเต่าคู่บนเลยถ้าหงายหลังมาเนี่ยหงายหลังก็จะมีครีบปิ้นจะมีเนื้อเกินตรงนี้เป็นเอกลักษณ์ของตัวตัดนะในแต่ละรุ่นแต่ละตัวตัดแต่ละตัวตัด
ค่ะ อ่า
พื้นเหรียญด้านหลังเนี่ย ไม่เรียบตึงครับ จะมีเส้นขนแมววิ่งทะแยงไปทะแยงมาไขว้ไปไขว้มาอย่างเงี้ย
อือหือ
เยอะมากนั่นเกิดจากการขัดบล็อก
อ๋อ
เอากระดาษทรายขัดขัดขัดลบแล้วทีนี้ไอ้ร่องมันยังอยู่ ดันขัดไม่เนียนไง
อืม
ขัดไม่เนียนขัดไม่เนียนเงี้ยขัดแบบหยาบๆมันก็เลยทำให้ปรากฏเสี้ยนขนแมวพวกนี้
อ๋อ
เต็มพื้นไปหมดเลยเป็นจุดพิจารณาได้เหมือนกันของเทียมทำเลียนแบบไม่คมครับ
อ๋อค่ะ อืม
เผลอๆอาจจะ ติดบ้างเล็กน้อยแต่จะไม่คมเป็นเส้นเส้นนี้แบบขนแมวแบบคมชัดลึกเลย
ค่ะ
นะเหรียญรุ่นนี้พิจารณาไม่ยากครับ
อืมด้านหลังเหมือนกันหมด
ใช่ให้สังเกตขีบปิ้นบริเวณขาเต่าด้านบนด้านล่างแล้วก็มีดูซิมีเดือยไหมถ้าไม่มีเดือยก็ตัวเมีย
แล้วราคามัน
มีเดือยเดียวก็กระเทย
แล้วมันราคามันต่างกันไหมอะอาจารย์
จริงๆแล้วมันไม่ต่างกันนะครับถ้าเป็นตัวเมียก็ 40,000 50,000เป็นกระเทยก็แล้วแต่มันพวกนี้มันขึ้นอยู่กับสภาพความสวยแต่ตัวเมียจะด้อยกว่า
อืม อ๋อ เพราะว่า
ค่าความนิยมจะได้รับถดถอยลงอาจจะ 40,000 50,000 แต่ตัวผู้อาจจะ 70,000 80,000 อย่างเงี้ย
อ๋อแสดงว่าตัวผู้แพงสุดรองลงมาก็คือเทย
ใช่ครับ ใช่อันนี้มันเป็น
แล้วก็สุดท้ายก็คือเป็น
เป็นตัวเมียใช่ครับ
เมีย อืม อ๋อแล้วอย่างนี้คือเอาง่ายๆคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็น
อืม
ผู้เทยเมีย
อือฮึ
จะดูที่ความสวย
ดูที่ความสวยเป็นหลักครับดูที่ความสมบูรณ์
แต่ราคาเนี่ยก็คือผู้อะ
ผู้แพงสุด
แพงสุด
ครับ
อ่านะคะแล้วก็เนื้ออาจารย์มีเนื้ออะไรบ้าง
มีทองแดงกับนวะ
แล้วเนื้ออะไรแพงสุด
นวะสิครับ
นวะแพงสุด
นวะ200,000
200,000
ใช่เฉพาะองค์ที่สวยแชมป์จริงๆนะ
อ๋อ
เคยมีคนขายถึง200,000
อือหือ
อย่าลืมว่าเต่าเนี่ยตั้งแต่โบราณโบราณเนี่ยครูบาอาจารย์สมัยก่อน ก็นิยม ทำแล้วเต่าหลวงพ่อเงินก็มีเต่าหลวงปู่สุขก็มี จนมายุคปัจจุบันนี่ที่โด่งดังจริงๆเนี่ยเต่าหลวงพ่อหลิว
อืม
พญาเรือนเต่าเนี่ยแพงแสนแพง นะแล้วยังมีรุ่นหลังๆที่ก็เป็นหมื่นเหมือนกันนะพวกรุ่นปลดหนี้รุ่นอะไรเงี้ยสุขใจก็หลักพันปลดหนี้เดี๋ยวนี้ขึ้นหมื่นมาละอะไรเงี้ย
อืม อืม
ประสบการณ์เยอะมากครับรุ่นนี้
ค่ะนะคะเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะก็เป็นเหรียญพญาเต่าหลวงปู่หลิวนะคะที่อันนี้ปี16
ครับ ใช
นะคะ
่
และหลังจากปี16แล้วมันยังแบบมีอะไรที่น่าติดตาม
ก็มีปี 36มีอะไรอย่างนี้ไงมีปี 36พวกปลดหนี้พวกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ แล้วราคา
ราคาทองแดงก็เดี๋ยวนี้แตะหมื่นละ
อ๋อโอเคก็ยังพอจับต้องได้นะ
ใช่จับต้องได้ครับ
หายากไหมอาจารย์
หาไม่ยากครับจริงๆหลวงปู่หลิวเนี่ยทำพระไว้เยอะรุ่นมาก เท่าที่รู้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเต่าบูชาเหรียญสังกระจายเหรียญตัวท่านเองเนี่ย
อืม
ออกตั้งแต่16 17 18ไล่มาจนจวบจนกระทั่ง ถึงปี43มั้ง
อืม
ก่อนท่านมรณะเนี่ยน่าจะเบรกไป
อืมนะคะอ่ะเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะเอาเป็นว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่
ครับ
อยากจะหาความรู้เพิ่มเติมนะคะและก็มีความสงสัยและต้องการอยากจะสอบถามอาจารย์เพิ่มเติม
ครับ อืม
เดี๋ยวในวันอบรมนะคะเรามาเจอกันนะคะแล้วก็คุณมีความสงสัยอะไรคุณจดไว้เลยค่ะ
ครับผม ครับ
จดไว้เลยนะคะเมื่อเจอเสร็จปุ๊บนะคะช่วงพักเบรกหรือว่าในช่วงที่เราเปิดโอกาสให้คุณเนี่ยได้ถามคุณก็สามารถถามได้มาอย่างเต็มที่เลย
อืม ครับ ถามได้เลย
ใช่ค่ะนะคะก็อยากจะรู้เรื่องอะไรยังไงแบบไหนถามได้เลย
ครับ
นะคะเพราะว่าเราไม่อยากให้คุณเก็บความสงสัยนั้นกลับบ้านไปเหมือนเดิม
อืม
เมื่อคุณมาแล้วคุณก็ต้องขจัดความสงสัยของคุณนะคะ
ใช่ครับ
ในวันอบรมนะคะเรามีเป็นชีสให้
มีคู่มือชีตให้
ก็คือเป็นคู่มือนั่นแหละนะคะ
ใช่มี coffee break
สองช่วง
มีอาหารเที่ยงค่ะ
มีช่วงเช้ากับช่วงบ่ายแล้วก็มีอาหารเที่ยงนะคะคือเรามีบริการตรงนี้ครบหมดเลย
ใช่มีอาหารเที่ยง ครับ
นะคะส่วนศิษย์เก่าก็จะได้รับสิทธิพิเศษนะคะแต่ว่าในอบรมของเราในแต่ละรุ่นนั้นก็จะมีศิษย์เก่านะคะมาร่วมด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครสนใจยังไงก็รีบโทรเข้าไปสอบถามเพิ่มเติมและลงรายชื่อไว้ได้เลยค่ะเมื่อเราเปิดอบรมเราจะโทรกลับไป
อืม ครับ ครับ
confirm คุณอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
นะคะเอาเป็นว่าวันนี้นะคะเวลาของเรานั้นเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วค่ะยังไงก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามชมรายการนะคะแล้วก็ขอบคุณจริงๆสำหรับใครนะคะที่สนใจผลิตภัณฑ์ในเครือของบริษัทแม็กซาโก้
ครับผม
นะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพืชไร่สวนต่างๆนานานะคะถูกต้องค่ะแล้วก็ทางบริษัทแม็กซาโก้ก็ยังใส่ใจผู้บริโภคนะคะโดยการนำนักวิชาการลงพื้นที่ไปให้ความรู้กับการใช้ผลิตภัณฑ์นี้ด้วย
อืม มีหมด ครับ
ใช้อย่างไรให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
ใช่
นะคะยังไงก็ฝากไว้ด้วยละกันนะคะคุณผู้ชมค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้ในเครือบริษัทแม็กซาโก้ค่ะ
ครับ
วันนี้นะคะอาจารย์รันและทิพย์ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนไว้ครั้งหน้ามาเจอกันอย่างแน่นอนลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย B2U ใช้แทนปุ๋ยยูเรียในนาข้าว ประหยัดมากกว่าครึ่งต้อง B2U
และสายปิ๊งสูตรรวยเงินล้านสถานทุ่ง ย่อยฟางสร้างปุ๋ยกำจัดวัชพืช ต้องสายปิ๊ง ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากแม็กซาโก้